ค่ะสวัสดีค่ะ สุภาพรพันนาไลค่ะชื่อเล่นชื่อพี่แดง เป็นนวัตกรบ้านช่องฟืนค่ะ ค่ะพื้นที่ช่องฟืนเนี่ยค่ะก็เป็นก็เรียกว่าเป็นชุมชน ทางพุทธและก็มุสลิมที่อยู่ร่วมกัน พี่น้องพุทธนี่ประมาณ 35%นะคะก็เป็นชุมชนประมงชายฝั่งนะคะเป็นชุมชนหมู่บ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่นี่จะอยู่แบบเขาเรียกว่าเลียบทะเลนะอยู่ชายเลกันเกือบทั้งหมดเพราะว่าเป็นชุมชนหนึ่งที่ ทำประมง พี่น้องห้ามาได้ปลาสดเราก็สามารถเอานำมาแปรรูปได้เลย อาหารที่เราพยายามทำเนี่ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าปลอดสารเคมี เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่เคยใช้ยากำลังว่าจะต่อยอดให้ไปเป็นเขาเรียกว่าอาหารที่ มาตรฐานผ่านอย.ค่ะ อันนี้ก็ต้องมีขั้นตอนอีกต่อไปว่าในอนาคตก็น่า จะข้อเป็นอย.ได้นะ
ตอนแรกจากข้อมูลก็จะพบว่าอาหารพื้นบ้านที่ในเกาะหมากเนี่ยมีหลายตัวมากโดยเฉพาะที่แปรรูปอาหารทะเล แต่ว่าทั้งหมดทั้งเพที่เราศึกษามาทั้ง 30 กว่ากลุ่มอะค่ะก็ไม่มีกลุ่มไหนเลยที่ได้มาตรฐาน ปรากฏว่าพอสินค้าไม่มีมาตรฐานต่างๆ ก็เจอปัญหาว่าขายยาก เพราะว่าสินค้าไม่มีมาตรฐานเราก็เลยรู้ว่าจริงๆ pain point สำคัญของมาตรฐานของอาหารชุมชนเนี่ยของโดยเฉพาะของตำบลเกาะหมากเนี่ยก็คือสินค้าไม่มีมาตรฐานเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะที่ได้รับการรับรองอย.เพราะงั้นในโครงการของเราเนี่ยค่ะก็พยายามเอาระบบ GMP เนี่ยค่ะมาใช้ในการกระบวนการแปรรูปปลาสามน้ำให้กับชุมชน
พี่น้องห้ามาได้ปลาสดเราก็สามารถเอานำมาแปรรูปได้เลย นะคะ ในการทำตรงเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาว่าปลาต้องเอาไปแลอะไรตากแห้งก่อนใส่เกลือ หลังจากแห้งแล้วสักซ่องแดดแล้วก็เอามาอบนะคะ เอามาอบ เพื่อจะให้ปลาเนี่ยมันมีกลิ่นหอม สามารถมาเอามาป่นได้นี่แล้วมาผสมกับสมุนไพรที่เอ่ยไปแล้วเล็กเดียวเนี่ยค่ะว่า นะสามารถเอามาทำเป็นผงโรยข้าวให้รับประทานได้ง่ายก็ถือว่า เป็นก็เรียกว่า ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทำให้ชุมชนเนี่ยจะข้อเป็นอย.ได้นะคะคือหลังจากนั้นแล้วอาจารย์ก็พยายามกำลังว่าจะต่อยอดให้ไปเป็นก็เรียกว่าอาหารที่ มาตรฐานผ่านอย.ค่ะ อันนี้ก็ต้องมีขั้นตอนอีกต่อไปว่าในอนาคต
เวลาทำเนี่ยก็เป็นแค่ปรับปรุงโรงเรือนเพราะงั้นคนที่เป็นนวัตกรก็คือช่างที่มาปรับปรุงโรงเรือนทั้งหมดก็คือเป็นทีมช่างแล้วก็ทีมหัวหน้าก็คือพี่แดงจริงๆก็เป็นเลขากลุ่มเนาะมาช่วยจัดการมาช่วยเหมือนกับประสานงานให้อาจารย์แล้วก็อย.ทุกวันนี้มันก็ต้องเข้าระบบคอมพิวเตอร์หมดระบบเอกสารนะคะแล้วก็ทำป้ายทำอะไรต่างๆเนี่ย ทุกเลเวลทุกงานเลยก็คือชุมชนช่วยเราทุกเขาเรียกว่าทุกขั้นตอน ตั้งแต่วางผังเลยค่ะวางแผนผังการทำงานมีเจ้าหน้าที่ออกจากอย.มานะคะจากสจ.มาแล้วมาบอกว่าเราต้องทำอย่างง้นอย่างนี้ก็คือทำร่วมกันทั้งหมดเพราะว่ามันต้องปรับปรุงทั้งระบบ
เอาโครงการนี้ มาเขาเรียกว่า มาเผยแพร่มาสอนวิธีการในการทำ หลายๆชุมชนก็ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่และก็มาเสริม การทำงานให้กับนวัตกรในพื้นที่ของช่องฟืนนะคะ ช่องฟืนก็มีอยู่4-6-7 คนนะคะที่เป็นนวัตกรเนี่ยก็ได้สามารถได้เรียนรู้และก็ได้เขาเรียกว่า ได้มาเรียนรู้ในการทำทดลองทำในการปฏิบัติจริงและก็คนในชุมชนส่วนหนึ่งก็มาได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ ในการผลิตตรงนี้ขึ้นมา
จริงๆเราตั้งเป้าว่าทำเสร็จแล้วเราจะต้องได้อย.4 ตัวแต่ทำจริงๆได้มา7ได้เกินเป้านะคะแล้วก็นวัตกรชุมชนเนี่ยก็เลยมาโฟกัสเฉพาะในส่วนของช่องฟืนหลายคนหน่อยประมาณ8 คนแล้วก็อีก5 คนก็จะอยู่ รอบลุ่มทะเลสาบสงขลาพอเราทำเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันจะไปสร้างมูลค่าของ product จากที่เราขาย local ไม่มีแบรนด์อะไรเลยไม่มีมาตรฐานก็จะส่งขาย ในห้างในอะไรที่มันมีตลาดที่กว้างขึ้นแล้วก็ มั่นคงขึ้น
ก็ถือว่ามาช่วยให้ชุมชนเนี่ย มาก็เรียกว่าจากไม่รู้ มาได้รู้จากทำไม่เป็นมาได้ทำเป็นมาช่วยสร้างให้ชุมชนเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าก้าวมีความก้าวหน้าและสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ในชุมชนอย่างแท้จริงได้ค่ะ